หลับไหมจะหลับไหม ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วหลับแล้ว หลับท่านี้เลย ก็ไม่ไหวแล้วนะ อืม มันยังอยากอยากจะฝืนอยากจะฝืน ยังยัง อืม ลืมตาขึ้นไปอีกแล้ว ลงไปอีกแล้วลงไปอีกแล้ว อืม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  ก็จะไหวไหมมาดูหน่อยสิ ก็จะไหวไหม ไปแล้วกำลังแล้ว กำลังแล้ว ไหวไหม แบตกำลังหมดแล้วนะ ยัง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 ฝืนอยู่ ฝืนอยู่นะ แต่ยัง ยังไม่ยอม หลับไหมไหมหลับไหม ยัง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 ฝืน ยังฝืนอยู่ ไปแล้วยังนิดหน่อย อีกนิดเดียว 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 เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยเลยนะ หลับ เรียบร้อยแล้ว แบตหมดแล้ว มีขึ้นมาอีกไหม มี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 ยังยังยัง ยังยัง ยัง หลับแล้วอ้าวยังยังยังมีเอฟเฟกต์เล็กน้อย เห็นเห็นตาขาวอยู่ อืมแล้วก็ยิ้มเหมือนได้ไหม ยิ้มไหมยิ้มไหม ไม่ยิ้ม ยิ้มไหม มีเอฟเฟกต์เล็กน้อย
จะว่าง
ปวดแขนนะที่ทางนี้
อืม
อ่ายิ้มแล้วยิ้มแล้ว ไปแล้วผู้หนึ่งมาไหวแล้ว หลับแล้วนะครับสรุปแล้วหลับ เอายิ้มแล้วยิ้มแล้ว ยิ้มแล้ว เนี่ยมือตายอีกแล้ว อ่า เป็นเอฟเฟกต์เล็กน้อยแล้วก็หลับลงไปอีก โอเคนะครับ น่าจะหลับแล้วรอบนี้ ยังหยับไม่นิ่ง รับแล้วนะผู้อุ้มปวดแขนนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ตื่นไหมตื่นไหม
ตื่นไหม
ตื่นไหม ตื่นไหม ตื่นแล้ว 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 ตื่นแล้วตื่นมามองกล้องนะ รับบ่ละบาดนี้
อยาก นอนเถอะ
นั่นยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
นี่ตาสี
แม่รับไหม หลับไหมหลับไหม ยิ้มแล้ว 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 นอนยิ้ม น่าจะหลับแล้วนะรอบนี้ น่าจะหลับแล้ว เอายิ้ม ยิ้มไหม อืม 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 เมินกันมาอีกแล้ว โอ้ ตื่นแล้ว เมินกันมาอีกแล้ว บิด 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 หลับ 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 มันมาเป็นพักเป็นพัก แอบมอง แอบมอง โอ้ย จักสินอนบ่นอน
อัดโดน
ยิ้มแล้ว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  เหมือนโกหกเรา ตัวนอน ยิ้ม เล่นไม่เนียนนะแอบยิ้มได้ไหม เล่นไม่เนียนแอบยิ้ม อืม พี่ พี่พี่ตีนอน
อืม
อืม เล่นไม่เนียนยิ้ม
อดหัวบ่ได้
อืม ยิ้ม
เอากรีดมาเนี่ย สิได้ปั้นมา
อืม
สิได้ไปนอนดึก
ไปเนี่ย นอนมานอนเลยบ่ฮู้แล้วบาดนี้ ไปแล้ว อืม ตื่นขึ้นอีกแล้ว อยากเข้าห้องน้ำอ่ะ
พี่บอก
อืม
เรือเป็นไงจ้ะ
สรุปว่า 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 Ozone ไม่นอน ง่วงนอนแต่ไม่นอน อืม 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 ปิดแล้ว สุดท้าย ก็เป็นแบบนี้นะครับ ไม่นอนนะครับ ไม่นอนนะครับ ตาใสแป๋วเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไม่นอนนะครับ ไม่นอน